จะมาผัดกะเพรานะจ๊ะกระเทียมจากกระเทียม พริกจะพริกจ้าใส่จักหน่อยด้วยจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ป้าเกดจะทำสองอย่างนะคะ ใส่ พริกแห้งด้วยจ้าพี่น้อง พออย่างที่พี่น้องจ๋าถ้าผัดกะเพราใส่แต่พริกสดเนี่ยจ้ะ มันก็ สิบ่แซ่บจ้ะ ใส่เกลือจักหน่อยจ้ะพี่น้องจ๋า ขาดเสียเสียไม่ได้นะจ๊ะเพิ่มรสชาติจ้ะ พริกไทยจ้ะพี่น้องจ๋าพริกไทยใส่ไป อย่าใส่เยอะเกินขนาดนะจ๊ะ พริกไทยจ้ะ กระเทียมกระเทียมใส่ทีหลังก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าตำ ใส่เกลือเพราะอะไรพี่น้องจ๋า มันจะได้ไม่ฟุ้งจ้ะ ใส่พริกสดผสมไปเลยนะจ๊ะโอ้ยฉุนแล้วจ้ะ <coughs> กระเทียมจ้ะใส่กระเทียม ใส่กระเทียมนะคะใส่กระเทียม กระเทียมจ้าเปิด ปอกไว้นี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวก็กวาดแล้วจ้ะเดี๋ยวก็เมี่ยนจ้ะกระเทียม กระเทียมใส่หลายๆก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋าหน่อไม้ฮวกนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ หมูหมูสับจากโลตัสนะจ๊ะหมูยอจ้าพี่น้องจ๋า เครื่องปลาเกตก็ตำไว้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ก็มี ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานนั่นนะจ้ะพี่น้องจ๋าน้ำมันหอยน้ำปรุงน้ำปลาผงนัว น้ำตาลจักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ อีหยังอีกเนาะน้ำปวงอีกแล้วข่อยโอ้พริกไทยจ้าใส่แล้วใส่อีกจ้าขาดเสียเสียไม่ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่จ้ากระเพราจ้าพี่น้องจ๋า หน่อไม้นี่นะจ๊ะปลาเกตลวกไว้แล้วด้วยจ้าพี่น้องจ๋าโอเคจะมาเบิ่งกันอีกต่อไปนะจ๊ะพี่น้องจ๋าจะทำการผัดแล้วจ้า ป้าเกดลืมนะจ้าพี่น้องจ๋าป้าเกดขอโทษด้วยจ้ามันปวงจ้าพี่น้องจ๋าลืมน้ำมันจ้าตอนนี้ป้าเกดก็มาใส่น้ำมันนะจ้า ใส่ไปเลยจ้า ใส่ไปพอปดีปดีเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ใส่ไปมากเดี๋ยวไขมันมันก็จะขึ้นเด้อค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้ใส่พริกจ้าพี่น้องจ๋าพริกจ้าที่ตำไว้เด้อจ้า ผัดให้หอมนะคะ ถ้าเราใส่แต่พริกแห้งอย่างเดียวมันก็สิไหม้ง่ายด้วยจ้ะพี่น้อง พริกได้ที่แล้วป้าเกดก็จะเตรียมใส่นะคะ นี่นะคะใส่ก่อนนะจ๊ะหมูจ้าหมูสไลด์ลงไปเลยจ้าหมูใส่ไปเลยจ้า มันอาจจะเสียงดังนะจ๊ะลูกหลานเข้าห้องน้ำนะจ๊ะพี่น้องจ้า ผัดจ้าผัดจ้า เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะจ๊ะ โอ้ยป้าเกดลืมจ้าป้าเกดใส่หมูยอลืมเปิดเครื่องจ้ะพี่น้องจ้า ป๊าดยาสียาสาผู้เฒ่าเดินตาพวงจ้า ใส่หมูยอลงไปแล้วป้าเกดก็จะมาใส่ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานนะจ้า ตามใจชอบนะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปป้าเกดก็จะมาใส่ <coughs> โอ้ยขอโทษนะจ๊ะ <coughs> โอ้ย my god <coughs> โอ้ยขอโทษนะจ๊ะพี่น้องจ๋า จะให้หวานออกจักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะน้ำตาลใส่ลงไปนะจ๊ะ ผงนัว โอ้ยขอโทษนะจ๊ะพี่น้องจ๋า น้ำมันหอยจ้ะจักน้อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าว่าต้องใส่เยอะเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า โอเคจ้ะ เรียบร้อย โอ้ น้ำปลาจ้ะน้ำปลา น้ำปลาใส่ไปเลยจ้า คนจ้ะบัดนี้คนจ้า ถ้าชอบน้ำก็ใส่น้ำไปอีกเด้อจ้าแต่บ้านป้าเกดอาจจะมีน้ำ อ่าหลายแน่จ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่าลูกกินข้าวเจ้าจ้ะ หน่อไม้ใส่ไปเลยจ้ะหน่อไม้ใส่ไปเลยนะคะ ไม่ต้องจงไว้จ้ะใส่เลยจ้ะ ผัดจ้ะมันนี้ผัดจ้ะ เหมือนเดิมจ้ะ ล้นหม้อล้นไหคือเกาจะลูกหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ ป้าเกดอาจจะเพิ่มสีสันอีกหน่อยนะจ๊ะ เพราะผัดกะเพรายังไงมันก็สีสันมันก็ต้องออก สีดำจักหน่อยด้วยจ้ะ อืม คนจ้าคน เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะจ๊ะ ต่อไปป้าเกดก็ ใส่น้ำปลาเพิ่มนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอ่อนเค็มจ้ะ จัดไปจ้า ท้ายสุดท้ายสุดอวยพรให้นุชจะจึงอยู่เย็นโอ้ยเปิดยากเปิดเย็นเนาะพี่น้องจ๋า โอ้ พริกไทยจ้ะเล็กน้อยนะจ๊ะ หอมอีกแล้วจ้ะ คนจักหน่อยจ้ะ สุดท้ายท้ายสุดอวยพรให้หนูจะจงอยู่เย็น กระเพราจะกระเพรา กระเพรานะจ๊ะไม่ใช่อะไรจ้ะไม่ป่วงจ้ะกระเพราวันนี้เป็นกระเพรา ไม่ใช่โหระพา บีแก๊สสักหน่อยนะจ๊ะ อ่อนคักจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ย มีทั้งกะเพราแดง มันมีประโยชน์จ้าพี่น้องจ้ากะเพราแดงกะเพรา เขียวด้วยจ้าพี่น้องจ้าโอเคจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวมาจัดจานเด้อจ้าพี่น้องจ้าหมูซูแล้วเกลือปลาเกตกับขี้ข้านกับแอบที่เสิร์ฟอยู่ในกระทะก็ได้จ้าพี่น้องจ้า สิร้อยเบิ่งกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าว่าไปทางใสเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอเคจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวป้าเกดอาจจะเสิร์ฟใส่จานนะจ้าพี่น้องจ้า เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ผัดกะเพราป้าเกตนะจ๊ะ ผัดกะเพราหมูสับนะจ๊ะหมูยอ ใส่หน่อไม้อัดจ้าหรือว่าหน่อไม้ลวกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋าป้าเกตซิมแล้วจ้าเข้ามาเด้อจ้ามากินกับป้าเกตเด้อจ้ามารับประทานกับป้าเกตนะจ๊ะ เข้ามาแล้วก็ลืมอย่ากดเอ้ยไม่กดไม่บูดาขอโทษทีนะจ๊ะปวงจ้า ลืมจ้าเถ่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ป้าเกตเด้อจ้ากดติดตามติ้ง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 ให้ป้าเกตเด้อจ้าขอบพระคุณหลายๆจ้า See you next video เด้อจ้า บ๊ายบายไปและล่ะจ้าหิวเขาจ้าพี่น้องจ้า